กับเช่นเคยในช่วงเทคนิคไอทีนะครับ วิธีการบันทึกรูปภาพและไฟล์จากแอปพลิเคชันข้อความหรือ Message บน iPhone iPad และ MacBook สำหรับใครที่อัพรูปภาพหรือไฟล์ต่างผ่านแอปพลิเคชันข้อความหรือ Message อยากจะบันทึกมาเก็บไว้ในเครื่อง iPhone iPad และ MacBook ก็สามารถทำได้ง่ายๆมาชมกันได้เลยนะครับ ไปที่แอปพลิเคชันข้อความหรือ Message จากนั้นเปลี่ยนข้อความที่ต้องการบันทึกไฟล์ จากนั้นแตะรูปภาพค้างไว้ จากนั้นแตะบันทึกหรือ Save นะครับ รูปภาพจะบันทึกไว้ในแอปพลิเคชัน Photos นะครับ กรณีที่เราจะบันทึกรูปภาพหรือไฟล์ไปเก็บไว้ในแอปพลิเคชันไฟล์ ก็สามารถทำได้ดังนี้ ก็เหมือนเดิมเลยไปแอปพลิเคชันข้อความหรือ Message จากนั้นเปลี่ยนข้อความที่ต้องการจะบันทึกไฟล์ จากนั้นแตะรูปภาพหรือไฟล์ จากนั้นแตะไอคอนแชร์นะครับผม จากนั้นแตะบันทึกไปยังแอปพลิเคชันไฟล์หรือ Save to File จากนั้นแตะเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการ แล้วแตะบันทึกหรือ Save นะครับ รูปภาพหรือไฟล์จะถูกเก็บไว้ในแอปพลิเคชันไฟล์บน iPhone หรือ iPad ซึ่งเราสามารถเรียกดูหรือดาวน์โหลดได้เลยในแอปพลิเคชันไฟล์ เวลาที่เราใช้งาน iCloud เดียวกันกับหลายอุปกรณ์ก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ถัดมาเป็นวิธีการบันทึกรูปภาพหรือไฟล์มาเก็บไว้ใน MacBook นะครับผม ส่วนใครใช้งานแอปพลิเคชันข้อความหรือ Message บน MacBook ด้วย เราก็สามารถจะบันทึกรูปภาพหรือไฟล์เก็บในแอปพลิเคชัน Photo หรือเก็บไว้ในเครื่องได้เช่นกันนะครับ ขั้นตอนมีดังนี้ ให้เปิดแอปพลิเคชันข้อความนะครับหรือ Message จากนั้นคลิกขวาที่รูปภาพจะเลือก Add to Photo Library จากนั้นรูปภาพจะถูกบันทึกในแอปพลิเคชัน Photo ในส่วนของ Library บน MacBook นะครับ หากต้องการเก็บไฟล์ไว้ในเครื่องก็สามารถคลิกขวา และเลือก Save to Download ไฟล์ก็จะถูกบันทึกไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับผม และนี่ก็เป็นวิธีการบันทึกรูปภาพและไฟล์ที่ส่งผ่านแอปพลิเคชันข้อความหรือ Message มาเก็บไว้ในเครื่องทั้งบน iPhone iPad และ Mac สำหรับคนที่ต้องการอยากจะเก็บไฟล์ในแอปพลิเคชันรูปภาพหรือแอปพลิเคชันไฟล์ก็ลองนำทำดูได้นะครับผม สำหรับวันนี้ในช่วงเทคนิคไอทีคงจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมนะครับผมสวัสดีครับ